Good morning ค่ะเช้าแล้วนะคะเอาเช้านี้เงินดิจิตอลจะมาวันที่ 20 กันยายนนี้แล้วนะคะ คือต้องบอกว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้คุณพิชัยชุณหวชิรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาเป็นคนบอกวันที่มาเลยว่าเป็นวันที่ 20 กันยายนนี้ คุณภูมิธรรมยังบอกแบบประมาณว่าสิ้นเดือนกันยาภายในสิ้นเดือนกันยา แต่ว่าคุณพิชัยนะบอกเลย 20 กันยา แต่ว่าให้รอนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนั่นเองนะคะก็มีห้อยท้ายเอาไว้แบบนี้ ทีนี้มาดูกันหน่อยในเงื่อนไขของดิจิ t a ลวอลเล็ตที่ว่านี้จะเรียกว่าดิจิ t a ลวอลเล็ตได้หรือเปล่าก็ในเมื่อเขาจะแจกเป็นเงินสดมันก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็น analog wallet ไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบเงินสดโอนเข้าบัญชีแล้วก็ไปเอาเงินออกมาใช้ ซึ่งถามว่าพอไปเข้าบัญชีแล้วเอาเงินออกมาใช้ แล้วเราจะห้ามเขาได้ยังไงว่าจะห้ามเขาไม่ให้เขาซื้อของรายการที่เคยห้ามเอาไว้ พวกกระท่อมกัญชายาสูบยาเสพไม่ใช่ยาเสพไอหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลอัญมณีเครื่องมือสื่อสารอะไรพวกนี้เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเอาไปซื้อหรือไม่เอาไปซื้อคำตอบก็คือไม่รู้ก็คือให้ซื้อได้หมดเลย ให้ซื้อได้ทุกอย่างไอ้ที่อะไรที่เคยห้ามไว้ซื้อได้หมดทุกอย่าง เพราะว่าแจกเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารไปแล้วไงกลุ่มแรกนะคะก็จะได้ก่อนก็คือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน แล้วก็เป็นกลุ่มผู้พิการนั่นเองนะคะ ก็จะได้ก่อนเลยไปเลย 10,000 บาทเข้าบัญชีไปเลยเฮ้นะคะก็จะไปซื้ออะไรก็ไปซื้อได้เลย แต่ว่าในส่วนของกลุ่มทั่วๆไป กลุ่มคนทั่วไปกลุ่มที่2อ่ะที่มีการลงทะเบียนไปในแอปทางรัฐไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะถูกแบ่งเป็น 2 เฟส 2 เฟสสำหรับกลุ่มที่ 2 ก็คือเฟสแรกเอาไปก่อน 5,000 บาท อันนี้ก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารเป็นเงินสดเหมือนกัน ก็สามารถเอาไปใช้อะไรได้ไปซื้ออะไรก็ได้เหมือนกัน จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้ จะจ่ายค่าเทอมลูกก็ได้ จะไปซื้อบุหรี่กัญชายาสูบอะไรก็ได้ เพราะว่าจ่ายเป็นเงินสดแต่ว่า พอถึงครึ่งหลังก็คือเฟสที่ 2 ของกลุ่มที่2เนี่ยนะคะ ซึ่งก็น่าจะไปได้ประมาณปีหน้าเนี่ยนะ อันนี้อ่ะขอเล่นบทคนดีหน่อย ขอเล่นบทคนดีหน่อยก็คือจะจ่ายผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นพอเข้าระบบดิจิตอลวอลเล็ตก็จะห้ามซื้อไอ้ของที่เคย list เอาไว้ว่าห้ามซื้อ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 ไอ้ครึ่งแรกอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อไปไอ้ครึ่งหลังนี่ขอห้ามหน่อย อย่างนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าบนเงื่อนไขก็คือว่าจริงๆเฟสที่2เนี่ยนะหมายถึงว่ากลุ่มที่2เฟสแรกเนี่ยนะเขาก็อยากจะให้ผ่านระบบดิจิตอลแหละเพียงแต่ว่าถ้าระบบมันเสร็จไม่ทัน ก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารให้ไปก่อน 5,000 บาทนะคะ ในส่วนของกลุ่มนี้ก็จะได้ภายในสิ้นปีนี้ ส่วนอีก 5,000 บาทสุดท้ายก็จะไปได้เอาปีหน้าปี 2568 นั่นเองนะคะ กลุ่มเปราะบางได้วันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไป ทีนี้มาดูกันหน่อยไอ้เรื่องก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจตกลงมันจะยังเป็นพายุหมุนอยู่หรือเปล่าเอาจริงๆตอนนี้นะ ได้แค่ว่าเอาเงินไปให้ใช้จ่ายสาธารณูปโภคต่างๆ ด้านอุปโภคบริโภคอะไรก็ว่ากันไป แต่เรื่องว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นแบบพายุหมุนแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าจะแบบไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้วนะคะ แต่ถามว่าทำไมอ่ะ แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะมันจะไปเหมือนกับตอนที่เขาหาเสียงได้ยังไง แล้วก็เป็นตอนที่เขาบอกชูโรงนโยบายตรงนี้มันจะไปเหมือนกันได้ไง ก็ไม่เหมือน คือเรียกว่าตอนนั้นอ่ะไอ้นโยบายตรงนั้นเป็นนโยบายที่เรียกว่าดีที่สุดของพรรคเพื่อไทย แต่มันไปไม่ได้ไง มันทำนโยบายในส่วนที่ดีที่สุดไม่ได้ มันก็ทำนโยบายในส่วนที่แย่น้อยที่สุดก็แล้วกันอ่ะก็คือก็แจกเงินไปนั่นเองนะคะอ่ะย้ำเตือนกันอีกทีนึงสำหรับใครที่อาจจะลบแอปทางรัฐไปแล้วตอนที่คุณเศรษฐา ถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะก็ไปโหลดใหม่ แล้วก็เอาไปลงทะเบียนซะนะคะ ลงทะเบียนได้ภายในวันที่ 15 กันยายนนี้นะ ลงทะเบียนได้ถึง 15 กันยายนนี้สำหรับคนมีสมาร์ทโฟนนะ ส่วนใครไม่มีสมาร์ทโฟนก็ลงทะเบียนตั้งแต่ 16 กันยายนไปจนถึง 15 ตุลาคมนะจ๊ะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ อีก 5 วันหมดเวลาลงทะเบียนแล้วนะ เดี๋ยวพลาดนะจ๊ะ